นี่นายกำลังจะบอกว่านายชอบเธองั้นเหรอริวจิ นายเพิ่งรู้จักเธอเองนะ นายจะมาชอบเธอได้ยังไง
ที่นายก็ไม่ได้รู้จักยูกิมากขนาดนั้น นายยังชอบเธอเลยนี่ ฉันกับนายก็รู้จักยูกิพอๆกันนั่นแหละ
คนอย่างนายน่ะ จะไปรู้ได้ยังไงว่าฉันกับยูกิน่ะ รู้จักกันมานานแค่ไหน
พอเธอะเรียวตะ นายก็เป็นเพียงแค่คนนอกเท่านั้นแหละ อย่ามาวอแวกับยูกิอีกเลย
ฉันกับยูกิไม่ใช่คนนอก
จะไม่ใช่คนนอกได้ยังไง หรือว่านายรู้จักเธอมาก่อนงั้นเหรอ
ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วยูกิก็น่าจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉัน ทั้งท่าทาง เสียงของเธอ ทุกอย่างที่เธอทำออกมา มันคล้ายกับยูกิที่ฉันเคยรู้จักมาก นี่ก็อาจจะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันก็เป็นได้ ในครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ยูกิหลุดมือไปอีกเป็นอันขาด เราควรจะไปถามยูกิให้แน่ใจ ว่าเขาใช่คนเดียวกับที่เราตามหาหรือเปล่า
นี่เรียวตะ ถ้านายไม่พูด ฉันขออนุญาตนะ พอดีว่ามันเสียเวลาฉันมากแล้ว
นี่ฉันกำลังจะปล่อยให้เขาเข้าไปอยู่กับยูกิ2 ต่อ 2เหรอเนี่ย
อ้าวริวจิ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ แล้วเรียวตะล่ะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ บอกยูกิได้นะ คือยูกิก็ไม่อยากให้ทั้งสองคนมาทะเลาะเพราะยูกิหรอกจ้ะ
ไม่มีอะไรหรอกยูกิ เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันกับเรียวตะน่ะ เราคุยกันเรียบร้อยแล้ว ฉันคิดว่าต่อไปเรียวตะก็คงไม่มีธุระต้องมายุ่งกับเธออีก เดี๋ยวฉันจะเป็นเพื่อนให้เธอเอง ไม่ต้องห่วงนะยูกิ
นี่เรื่องมันร้ายแรงถึงขนาดที่ฉันต้องตัดเพื่อนกับเรียวตะเลยเหรอ พวกนายทะเลาะอะไรกันน่ะ
เธอไม่ต้องคิดมากหรอกยูกิ เอาเป็นเรารีบทำรายงานให้เสร็จกันเถอะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะไปส่งเธอที่บ้านเองนะ ไม่ต้องห่วง
เอางั้นก็ได้จ้ะ งั้นริวจิรีบมานั่งเถอะนะ อุ๊ย แล้วทำไมริวจิถึงมานั่งฝั่งนี้ล่ะ
ฉันคิดว่าถ้าฉันนั่งฝั่งนี้เนี่ย เราน่าจะทำรายงานกันได้ดีกว่านะยูกิ
เฮ้ ตั้งแต่ที่เขาออกไปคุยกันสองคน ท่าทางของริวจิก็ดูแปลกไปยังไงก็ไม่รู้ แต่เขาก็แค่เพื่อนคนนึงแหละ เรารีบทำรายงานดีกว่า ถ้ามันไม่เสร็จเนี่ยอาจารย์ต้องดุแน่ๆเลย เออริวจิจากที่ดูแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะทำอย่างนี้นะ เธอว่าไหมอ่ะ
จากข้อมูลที่เธอหามาแล้วเนี่ย ฉันก็คิดว่าทำแบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว เราเอาคำศัพท์อันนี้ไปไว้ตรงนั้น แล้วก็เอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
เฮ้ย นี่เขาทั้งสองคนมานั่งทำรายงานด้วยกันจริงๆสินะ ถ้าฉันเข้าไปตอนนี้ มันก็คงเป็นการขัดจังหวะเขาทั้งสองคนแน่ๆ รายงานก็คงจะไม่เสร็จแถมยังโดนยูกิเกลียดอีกด้วย งั้นเอาเป็นเดี๋ยวฉันรอยูกิเลิกทำรายงาน คำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของฉัน ฉันจะได้เอามาถามยูกิให้หมดเลยล่ะ มันต้องเป็นเธอแน่ๆ ยูกิคนนั้น ยูกิที่ย้ายออกไปเมื่อตอนเด็ก
1 hour later.
ฮ่าเสร็จทักทีนะริวจิ
อืม เหนื่อยมากๆเลยแหละ แต่ว่ายังดีนะ เธอเนี่ยทำงานเก่งชะมัดเลย เราเลยงานราบรื่นแบบนี้
ถึงแม้ว่าฉันจะหาข้อมูลมาเยอะแค่ไหนอะงานที่เราทำเนี่ยเนื้อหามันก็เยอะมากๆเลยนะ งั้นพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านดีไหม เหมือนมันจะใกล้ค่ำแล้วด้วย
งั้นให้ฉันไปส่งเธอที่บ้านไหมล่ะ
ริวจิจะไปส่งฉันที่บ้านเลยเหรอ อุ๊ยมันก็ไกลอยู่นะ
แล้วจะให้ฉันทิ้งผู้หญิงตัวคนเดียวกลับบ้านคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะ
ถ้างั้นฉันรบ
เดี๋ยวสิ ยูกิ
อะอะไรน่ะเรียวตะเธอยังไม่กลับไปอีกเหรอ
รอพวกเราอยู่ข้างนอกเลยเหรอ เรียวตะ
ฉันไม่ได้มีธุระอะไรกับนาย ฉันจะดักรอหรือไม่ดักรอ มันก็เรื่องของฉัน ยูกิ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอน่ะ เธอพอจะว่างให้ฉันไปส่งบ้านไหม
งั้นริวจิเธอไม่ต้องไปส่งฉันแล้วละจ้ะ เดี๋ยวฉันจะไปกับเรียวตะ เราจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องสักหน่อย
นี่นายยังไม่เลิกมาวอแวกับเธออีกเหรอ เรียวตะ ฉันก็พูดไปชัดแล้วนะ ว่านายไม่ควรทำแบบนี้กับยูกิ นายไม่ควรเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเธออีก
เรื่องที่ฉันจะวุ่นวายหรือไม่วุ่นวาย ขอให้ยูกิเป็นคนตัดสินใจเถอะ นายไม่มีสิทธิ์มายุ่ง ไปกันเถอะยูกิ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้านเอง
พวกนายอย่าทะเลาะกันสิ ทำแบบเนี้ยฉันไม่สบายใจเลยนะ เรียวตะเขาเป็นอะไรนะ ทำไมวันนี้เขาดูแปลกๆ เหมือนมีเรื่องในใจให้คิดยังไงก็ไม่รู้
A few moments later.
อ๋อเรียวตะหยุดวิ่งเถอะ เธอจะรีบไปไหนเนี่ย ฉันเจ็บแขนไปหมดแล้วนะ
ขอโทษทียูกิ พอดีฉันรีบไปหน่อยนะ ที่ที่ฉันอยากพาเธอมาก็คือที่นี่แหละ ที่นี่เนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่ฉันชอบมาเล่นกับเพื่อนสมัยเด็ก
หืมเพื่อนสมัยเด็กที่เรียวตะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงไม่ใช่ฉันหรอกมั้ง เพราะว่าที่นี่ก็คือที่ที่ฉันมาเล่นกับเพื่อนสมัยเด็กบ่อยๆเหมือนกัน เรียวตะที่นายว่าเพื่อนสมัยเด็กเนี่ย ใช่เด็กผู้หญิง
ยูกิ เดี๋ยวเธอฟังฉันก่อนนะ เพื่อนสมัยเด็กที่ฉันว่าน่ะ เขามีชื่อว่ายูกิ เขาเป็นเด็กตัวเล็กๆ ชอบใส่ชุดสีชมพู เขากับฉันมาเล่นที่นี่ด้วยกันบ่อยๆ พวกเราสองคนวิ่งเล่นสนุกสนานกันมาก จนมาวันหนึ่ง เธอคนนั้นก็ได้หายตัวไป โดยที่ฉันกับเธอก็ได้สัญญากันไปว่า เราสองคนจะแต่งงานกันเมื่อเราโตขึ้นน่ะ
ฮะ งั้นเรียวตะก็คือ
เพื่อนสมัยเด็กคนนั้นน่ะสิ เดี๋ยวนะ หรือว่านายเรียวตะ ใช่แล้วล่ะยูกิ ฉันคิดว่าเราสองคนเคยเจอกันเมื่อสมัยเด็กนะ ฉันมีคำถามเกี่ยวกับเธอมากมายเลยยูกิ ว่าทำไมเธอถึงทิ้งฉันไปในวันนั้น ทำไมเธอถึงจากฉันไปโดยที่ไม่บอกลาอะไรเลย ฉันนึกถึงคำถามนั้นทุกวัน ฉันดีใจมากเลยนะยูกิ ที่เธอกลับมาที่เมืองนี้อีกครั้ง ฉันดีใจมากที่เธอได้กลับมาเป็นเพื่อนของฉันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะที่กลับมา เรื่องในวันนั้น ฉันขอโทษนะเรียวตา ที่ฉันไม่ได้บอกลานายก่อนที่ฉันจะออกไปจากเมืองนี้ เรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนน่ะ เรียวตะ นี่ก็คือเรื่องราวตอนที่ฉันไปโดยไม่ได้บอกนายยังไงล่ะ นี่ยูกิตื่นได้แล้วลูก วันนี้เราต้องเดินทางไกลกันนะจ๊ะ
คุณแม่คะ ยูกิขอเวลาต่ออีก5 นาทีได้ไหมคะ
ยูกิจ๊ะ ถ้าหนูไม่ตื่นเนี่ย เราจะไม่ทันขึ้นเครื่องนะ
เฮ้ ขึ้นเครื่องอะไรกันคะคุณแม่ เราไม่ได้จะไปที่ประเทศไทยในวันมะรืนหรอคะ
ไม่ใช่จ้ะลูกสาวคนสวยของแม่ เราจะไปกันวันนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
แต่ว่ายูกิยังไม่ได้บอกลาเรียวตะเลยนะคะคุณแม่
อ้าว นี่ลูกไม่ได้บอกเรียวตะตั้งแต่เมื่อวานเหรอจ๊ะเนี่ย ตายจริง แม่ก็นึกว่ายูกิไปบอกเรียวตะไว้แล้ว เราต้องรีบแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยส่งจดหมายหรือไม่ก็โทรศัพท์มาหาเรียวตะก็แล้วกันนะ คือตอนนี้เราสองคนกำลังจะตกเครื่องแล้ว
ได้ยังไงกันคะคุณแม่ ยูกิยังไม่ได้บอกเรียวตะเลย
ขอโทษด้วยจริงๆนะสาวน้อยของแม่ เราไม่ทันแล้วล่ะจ้ะ ไป เรารีบไปกันเถอะลูก
ค่ะ คุณแม่
พอพูดถึงเรื่องในวันนั้นขึ้นมา ฉันก็รู้สึกขอโทษนายจริงๆ เรียวตะ ฉันไม่คิดว่าเรื่องในวันนั้นมันจะกระทบกระเทือนจิตใจนายมากขนาดนี้ เอาเป็นว่าเธออย่าโทษตัวเองเลยนะยูกิ ทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้ว ทุกเรื่องที่ฉันเคยทำผิดกับเธอมา ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้งได้ไหม ฉันคิดว่าเราสองคนจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกแล้ว งั้น เรื่องสัญญาในวัยเด็กที่เราเคยสัญญากันเอาไว้ล่ะ เธอว่ายังไงเฮ้ยเรียวตะอย่ามาพูดเล่นๆนะ เรื่องในวัยเด็กมันก็เป็นเรื่องในวัยเด็กสิ นายเนี่ยขี้เล่นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย งั้นถ้าเธอไม่อยากโดนฉันแกล้งต่อเนี่ย เธอก็หยุดร้องไห้ได้แล้ว ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้นี่เอง แค่เธอกลับมาเป็นเพื่อนของฉันอีกครั้ง ฉันก็ดีใจมากแล้ว ขอบคุณนะ งั้นเอาเป็น เดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้านนะ ยูกิ
ได้เลยจ้ะ เรียวตะ
ที่แท้ยายยูกิ ก็มาอ่อยเรียวตาของฉันอีกแล้ว เอาเถอะ วันนี้ฉันจะปล่อยให้เธอไปก่อนแล้วกัน คอยดูเถอะ ฉันจะเอาคืนเธอให้สาสมแน่ยายยูกิ <laughs> เสร็จฉันแน่